คืนนี้ชาวบ้านทุกคนเข้านอนเหมือนทุกคืน แต่ในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา โลกของพวกเขาถูกฆ่าตายทั้งหมด โดยสิ่งที่เราแทบมองไม่เห็น ทะเลสาบ Nyos เงียบสงบเหมือนกระจกสะท้อนแสงจันทร์ หมู่บ้านรอบทะเลสาบชาวบ้านหัวเราะคุยกันเสียงวัวควาย และแมลงกลางคืนปนกันเป็นจังหวะธรรมชาติ เด็กๆเล่นใกล้ชายทะเลสาบก่อนจะถูกดึงเข้าสู่คืนที่ไม่มีวันตื่น แต่ในความลึกของน้ำใต้ผิวน้ำเย็น ก๊าซ CO₂ กำลังรวมตัวรอวันที่จะทำลายทุกชีวิต ไม่มีสัญญาณอะไรไม่มีเสียงเตือน แค่ความเงียบสงบ ใต้ทะเลสาบ Nyos น้ำเย็นลึกสะสมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มหาศาล ความดันใต้ทะเลสาบเหมือนโซดาที่ปิดฝาไว้หลายสิบปี แรงสั่นสะเทือนเล็กๆ จากดินถล่มหรือการเคลื่อนตัวของน้ำใต้ดิน เพียงพอทำให้สมดุลแตก ทันใดนั้นก๊าซพุ่งขึ้นมาเหมือนน้ำท่วมที่มองไม่เห็น หนึ่งจุดสอง ล้านตัน CO₂ ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ หมู่บ้านรอบทะเลสาบ Nyos ถูกคลุมด้วยม่านก๊าซใส ชาวบ้านเริ่มหายใจไม่ออก บางคนล้มลงบนพื้นขณะพยายามออกไปช่วยเพื่อน เด็กๆนอนหลับในบ้านไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย วัวควายแพะแกะ ล้มตายเหมือนถูกสะกดด้วยเวทมนต์ ทุกชีวิตหยุดลงภายในไม่กี่นาที เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแรกเผยให้เห็นภาพชวนสยดสยอง ศพนอนเกลื่อนหมู่บ้านเหมือนถูกกวาดล้าง สัตว์เลี้ยงนับพันล้มตายอยู่ข้างๆ ไม่มีบ้านพังไม่มีไฟไม่แต่ทุกชีวิตหายไปอย่างเงียบๆ นักข่าวและเจ้าหน้าที่ถึงกับอึ้งกับภาพตรงหน้า นักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศเดินทางไปตรวจสอบ แรกๆหลายคนสงสัยว่ามีการก่อการร้ายหรือแก๊สพิษจากภูเขาไฟ แต่เมื่อวิเคราะห์น้ำทะเลสาบ Nyos ความจริงปรากฏ น้ำลึกสะสม CO₂ เป็นจำนวนมหาศาล เกิด Limnic eruption หรือการระเบิดของก๊าซจากทะเลสาบ เมฆก๊าซใสหนักกว่าอากาศไหลลงหุบเขาแทนที่ออกซิเจน ฆ่าผู้คนในเวลาอันรวดเร็ว นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกที่เกิด Limnic eruption ทะเลสาบ Nyos กลายเป็นตัวอย่างอันตรายของธรรมชาติที่สงบเงียบแต่ซ่อนความตายไว้ นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า CO₂ สะสมจากภูเขาไฟใต้ดินกักเก็บใต้ชั้นน้ำลึกเย็น แรงกระตุ้นเล็กๆก็เพียงพอทำให้เกิดการระเบิด ภาพจำลองก๊าซพวยพุ่งขึ้นจากผิวน้ำไหลลงเขา เสียงลมแรงผสมกับเสียงลมไหวของต้นไม้ ชาวบ้านพยายามหนีแต่ไม่มีทางออก ทุกคนถูกปกคลุมด้วยก๊าซใส การหายใจกลายเป็นไปไม่ได้ หมู่บ้านกลายเป็นสุสานในชั่วข้ามคืน นักวิทยาศาสตร์วัดปริมาณ CO₂ พบว่าเกือบ หนึ่งจุดสอง ล้านตันถูกปล่อยออกมา ก๊าซหนักกว่าอากาศไหล เป็นแนวตามความลาดของภูเขา สัตว์เลี้ยงและชาวบ้านเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ไม่มีเสียงร้องไม่มีการต่อสู้ แค่ความเงียบสงัดและความตาย เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โลกได้รู้จัก Limnic eruption ปรากฏการณ์ที่น้อยคนจะเข้าใจแต่สามารถฆ่าชีวิตได้เป็นพัน ทะเลสาบอื่นๆ เช่น Lake Monoun ก็เคยเกิดเหตุคล้ายกันแต่ Nyos รุนแรงที่สุด นักวิทยาศาสตร์เริ่มติดตั้งท่อ degassing เพื่อระบาย CO₂ ขึ้นมาช้าๆ ป้องกันการสะสมจนเกิดโศกนาฏกรรมซ้ำ นักวิทยาศาสตร์ชี้ว่า Limnic eruption เกิดจากความลึกของน้ำ น้ำลึกเย็นกักเก็บ CO₂ เมื่อเกิดแรงกระตุ้นเล็กๆ ก๊าซพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรง CO₂ แทนที่ออกซิเจนทำให้ผู้คนหมดสติ และเสียชีวิตทันที ภาพหมู่บ้านและสัตว์เลี้ยงหลังเหตุการณ์ ความสงบเงียบกลับคืนมาแต่หมู่บ้านกลายเป็นสุสาน ชาวบ้านที่รอดชีวิตต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ทะเลสาบ Nyos กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเงียบที่อันตราย บทเรียนสำคัญ ธรรมชาติสามารถซ่อนอันตรายในสิ่งที่สงบที่สุด การไม่เข้าใจระบบนิเวศ และธรณีวิทยา ความประมาทอาจถึงตาย ก๊าซใสที่มองไม่เห็นอาจร้ายแรงกว่าภูเขาไฟลุกโชย นักวิทยาศาสตร์ และรัฐบาลเริ่มติดตั้งท่อระบายก๊าซ degassing pipes ค่อยๆ ปล่อย CO₂ ขึ้นมาทีละน้อย วันนี้ Lake Nyos ถูกเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ยังคงเป็นทะเลสาบอันตรายที่ทุกคนต้องระวัง เสียงปิดท้าย คืนนั้นไม่มีเสียงระเบิด ไม่มีเปลวไฟ ไม่มีสัญญาณเตือน ผู้คนเพียงเข้านอนและไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย Lake Nyos กลายเป็นฆาตกรเงียบที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ธรรมชาติที่สงบเงียบอาจซ่อนความตายไว้ในทุกลมหายใจ